เวลาเราจะหยิบจับอะไรมันไม่ต้องกลัวว่าจะหยิบลำบากจะดูดหูจะอะไรคือผมเป็นคนที่ชอบหูฟังที่มีก้านมากนะเอางี้พูดตามตรง หยุดทันทีเห็นไหม กราบสวัสดีครับผมเรียกว่าช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวตัว SoundPEATS Air 4 Pro นั่นเอง ในที่สุดครับเขาก็ได้ออกตัว Pro มาสักทีซึ่งหลายๆคนก็คงจะรอคอยกันมาอย่างยาวนานครับว่าเฮ้ยพี่แล้วเมื่อไหร่ตัว Pro จะมาสักทีตอนนี้เขาทำมาให้แล้วแล้วทำมาบอกเลยว่าสเปคต่างๆนานานี่ครบทุกด้านเสียงก็ดีฟังก์ชันอะไรมีครบหมดเลยสวมใส่ก็ยังดีอีกเหมือนทำมาแบบเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าตัว Pro จริงๆเป็นตัวสมบูรณ์แล้วเหมาะสำหรับคนที่ชอบหูฟัง in-ear แต่สวมใส่สบายเหมือน earbud ตัวนี้ครับเปิดราคามาอยู่ที่ 2,690 บาทครับซึ่งเป็นราคาที่ผมบอกเลยนะว่าถ้าเทียบกับสเปคเทียบกับความสามารถที่เขาทำได้เนี่ยไม่แพงครับตีพวกระดับราคา 3 4 พัน 5,000 ได้สบายๆเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องตัวกล่องของเขาเนี่ยแน่นอนครับในกล่องเขาก็รูปทรงเหมือนเดิมครับตามเอกลักษณ์ของ SoundPEATS ครับแล้วก็จะเขียนว่า Air 4 Pro ตรงนี้ด้านหลังครับก็จะมีบอกสเปคอะไรต่างๆนานาว่ารองรับอะไรบ้างนู่นนั่นนี่ต่างๆนานาเห็นไหมปึ๊บปึ๊บโอเอะในกล่องครับหูฟังเนี่ยผมออกมาแล้วออกมาวางไว้แล้วนะครับผม สิ่งที่แถมมาให้ก็จะมีสายชาร์จครับเป็น USB Type C to Type A นั่นเองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจุกครับจะให้มาอีก2ไซส์สำหรับคนหูเล็กหูใหญ่ก็ว่ากันไปเพราะว่าเดิมเนี่ยมันก็จะมีจุกชุดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ตัวหูฟังอยู่แล้วนี่ไงส่วนใบนี้ก็จะเป็นคู่มือต่างๆนานารูปทรงตัวเคสครับรูปร่างหน้าตาดูเหมือนไม่มีอะไรครับก็เป็นทรงปกติครับของตัว SoundPEATS ครับมีไฟสถานะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเปิดฝาแบบนี้นี่เปิดฝาครึ่งบนแบบนี้ครับด้านบนไม่มีอะไรครับด้านหลังก็จะเขียนว่า SoundPEATS ตรงนี้เป็นออกสีทองแดงฝั่งซ้ายไม่มีอะไรฝั่งขวาก็จะมีเป็นป้ายข้อความแต่ผมมองไม่เห็นว่ามันเขียนว่าอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูว่ามันเขียนว่าอะไรส่วนด้านล่างครับก็จะเป็น USB Type C และมีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มสวิตช์เอาไว้กด Reset เอาไว้กด Connect อะไรก็ว่ากันไปหูฟังเขาจะเป็นทรงแบบ In Ear แบบมีก้านครับและเป็นทรงเรียกว่าเหมือนหูฟัง earbud ที่ปลายจุกจะเป็นยางแบบนี้จะเป็นเหมือน in-ear ตรงยางซึ่งจริงๆมันก็คือลูกผสมระหว่างตัวหูฟัง earbud ที่รวมร่างกับตัว in-ear นั่นเองที่ใส่สบายไม่แพ้ earbud เลยทรงแบบเดียวกันเลยแต่ว่าอัปเกรดคุณภาพอัปเกรดสเปคความสามารถมาค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เป็นระดับที่สูงกว่านั่นเองนะจากที่ผมได้ลองสวมใส่มันสวมใส่สบายเพราะว่าทรงเนี่ยออกแบบมาให้กระชับหู ตัวปลายจุกยางนะแต่ว่ารูปทรงของหูเนี่ยใส่แล้วไม่เจ็บหูเลย อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยคนที่ชอบ in-ear ใส่ได้ คนที่ชอบ earbud ก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน คือใส่ดีอะไม่หลุด คือแล้วผมชอบตรงที่ว่ามันมีก้าน เวลาเราจะหยิบจับอะไรมันไม่ต้องกลัวว่าจะหยิบลำบากจะดูดหูจะอะไร คือผมเป็นคนที่ชอบหูฟังที่มีก้านมากนะ เอางี้พูดตามตรง ถึงแม้ว่ามันจะมีก้านเป็นติ่งลงมาก็แล้วแต่ก็ตาม แต่ว่าผมว่ามันจับถือสบาย มันหยิบจับง่าย แล้วก็แตะแผงฟังก์ชันอะไรมันก็ง่ายด้วย เขาเป็นหูฟัง SoundPEATS ที่เป็นทรง in-ear ตัวแรกครับที่มี Snapdragon Sound มาให้ครับ ตัวนี้ใช้ชิปที่เป็น Snapdragon QCC 3071 ซึ่งรองรับ Snapdragon Sound aptX Adaptive แบบ Lossless ด้วย รองรับคุณภาพเสียงคุณภาพแบบสูงเลยอะ Lossless Max อยู่ที่ 1,200 กิโลบิต per sec ครับ แต่ต้องบอกก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คุณจะใช้เทคโนโลยีตรงนี้ได้เนี่ย ตัวอุปกรณ์พวกมือถือ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณใช้เชื่อมต่อหรือใช้ในการเล่นเนี่ยต้องรองรับด้วย เรามาดูสเปคเบื้องต้นของเขากันก่อน SoundPEATS Air 4 Pro ครับ ตอนนี้จะรองรับบลูทูธที่ 5.3 ครับ ชิปจะเป็น Qualcomm QCC 071 นะ โค้ดที่รองรับก็จะมี aptX นะครับ aptX Classic aptX Lossless นะครับ aptX AAC SBC ซึ่งรองรับได้เยอะมาก หูฟังเป็นแบบ in-ear มีก้านครับ ตัวนี้จะให้ไมค์มาทั้งหมด 6 ตัว นั่นหมายความว่ามีไมค์ข้างละ 3 ตัวครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีที่เป็น ANC ตัดเสียงรอบข้างด้วย ขนาด driver ของเขาจะอยู่ที่ 13มิลลิเมตรและยังมี Hybrid ANC ที่ตัดเสียงรบกวนรอบข้างที่จะเข้ามาในหูฟังเนี่ยลดได้สูงสุดถึง 45 เดซิเบลเลย รองรับมาตรฐานกันน้ำ IPX4 ครับ และยังมี game mode มาให้ด้วยตัวนี้ มี Ear Detection ด้วยนั่นหมายความว่าสามารถใช้ในเรื่องของการถอดหยุดเพลงใส่แล้วเล่นเพลงต่อได้ ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุด 6.5 ชั่วโมง แต่การชาร์จ 1 ครั้งแล้วก็ต้องไม่เปิดโหมด ANC ในระดับความดังที่ 50%ด้วย รวมเคสชาร์จแล้วเนี่ยจะได้สูงสุดทั้งหมดเลยนะอยู่ที่ 26 ชั่วโมง เปิด LDAC เนี่ยใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุด 3 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง กล่องชาร์จเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ 330 มิลลิแอมป์ครับ การชาร์จตัวหูฟังกับตัวเคสชาร์จเนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณ 2-3 รอบครับ แบตเตอรี่ของหูฟังจะอยู่ที่ข้างละ 35 มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็เวลาฟัง 1 ครั้งต่อ 1 การชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ชั่วโมง น้ำหนักหูฟังจะอยู่ข้างละ 40 กรัม เปิดตัวมาด้วยกัน 2 สี ก็จะมีตัวสีดำแบบนี้เลย ดำแบบ metallic อย่างนี้เป็นเหมือนยิงทรายแบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีขาวมุกซึ่งสวยมากๆนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้มารีวิว ตัวแอปก็เหมือนเดิมครับ เป็นแอป SoundPEATS นี่แหละนะ ตัวเมนูครับ แน่นอนตัว Preset ครับ สามารถที่จะปรับได้เหมือนเดิมครับ ปรับ Equalizer ที่เป็น Preset ได้ที่มีเลือกไว้ให้แล้วเรียบร้อย ส่วน Custom Equalizer ก็จะสามารถที่จะปรับแต่งได้ ตามใจชอบของคุณเลย และแน่นอนครับจะมีโหมด noise reduction มาให้ก็คือตัว ANC นั่นเองครับ สามารถที่จะปรับได้ว่าเป็น ANC mode normal mode หรือ transparency mode ตรงนี้สามารถที่จะปรับได้ สามารถที่จะเปิดปิด game mode ตรงนี้ได้ หรือจะแตะที่ฟังก์ชันที่หูฟังก็ได้ ส่วนตรงนี้จะเป็น disable all function of the multifunctional button ก็คือเป็นการแตะตรงนี้เปิดตรงนี้เพื่อปิดการแตะที่หูฟังเผื่อเรามือลั่น ไม่อยากให้มือไปลั่นก็สามารถที่จะเปิดการปิดใช้งานตรงนี้ได้ แต่ผมปิดเพราะผมต้องการแตะอยู่ In ear detection ก็คือเป็นการถอดแล้วหยุดเล่น แล้วเวลาเราใส่ก็จะเล่นต่อ การเล่นเพลงหยุดเพลงครับสามารถแตะแผงฟังก์ชัน 2 ครั้งข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับ เล่นเพลงถัดไปแตะแผงฟังก์ชันด้านขวา 1.5 วิ เล่นเพลงก่อนหน้าแอบเสียดายตรงนี้จะไม่มีแผงฟังก์ชันให้แตะ เพิ่มเสียงแตะแผงฟังก์ชันด้านขวา 1 ครั้ง ลดเสียงแตะแผงฟังก์ชันด้านซ้าย 1 ครั้ง แล้วก็ ear detection ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เดี๋ยวลองดูนะ 2 กล้องเลย เล่นอยู่ เดี๋ยวผมจะดึงหูฟังออก หยุดทันที เห็นไหมหยุดทันที แล้วผมสวมเข้าไปใหม่ เล่นต่อ ถอดออกเพิ่ม หยุด สวม เล่นต่อ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่จะมีให้แต่รุ่นที่ราคาสูงๆ ซึ่งตัว SoundPEATS Air 4 Pro ตัวนี้ก็ให้มาถือว่าดีมากๆเลย การควบคุมการโทรศัพท์ รับสายวางสายครับ แตะแผงฟังก์ชันข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ 2 ครั้งในใช้ได้ทั้งรับสายและวางสายเลย ปฏิเสธสายครับ แตะแผงฟังก์ชันซ้ายหรือขวาก็ได้ค้าง 1.5 วิ สลับสายสนทนาครับ เมื่อมีสายซ้อนเข้ามา แตะแผงฟังก์ชันข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ค้าง 2 วินาที แตะแผงฟังก์ชันสลับโหมดพวก noise reduction ครับ ค้างไว้เลย 1.5 วิครับ มันจะมีเสียงอยู่ในหูฟังเลย คุณก็ค่อยๆ แตะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เรียก voice assistant แตะแผงฟังก์ชันข้างขวา 3 ครั้งครับ ก็จะเข้าสู่ voice assistant แต่ถ้าต้องการเปิดปิด game mode ครับ แตะแผงฟังก์ชันข้างซ้าย 3 ครั้งก็จะเปิดหรือปิด
Game mode.
game mode นั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปฟัง ANC mode กันไปดูกันไป
Pass through. ANC on. Normal mode. Pass through. ANC on.
ไม่ธรรมดาเลยครับ ตัดเสียงรอบข้างได้แบบดีจริงๆ ยังไม่พอครับ ยังมีตัว Multi Point Connection ด้วย คืออะไร คือการเชื่อม 2 เครื่องพร้อมกันและสามารถเล่นสลับกันไปมาได้ครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไป ของเขากันก่อนเลยดีกว่า บลูทูธจะเป็นเวอร์ชัน5.3 ครับ ตัวนี้รองรับโค้ด AAC และก็ SBC นะ ตัวขนาด driver ของเขาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 12
สื่อซื้อมามันตรงกับการทำมาหากินอยู่แล้ว
ไม่ค่อยอยากบอกว่าตัวเองเป็นสื่อเท่าไหร่เราอะเหมือนเราเห็นว่าอะไรดีเราก็อยากมาแนะนำเฉยๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความน่าเชื่อถือขนาดนั้น
กับคนที่กำลัง
และแน่นอนตัวนี้มีค่า low latency ที่เป็นตัว game mode มาให้เป็น 90 millisec ไมค์จะมีข้างละ 2 ตัวครับ รองรับเทคโนโลยี
จะเอาไปประกอบอาชีพ
ถ้าเริ่มจาก iPhone เนี่ยตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเอารุ่นไหนดี
แล้วทำไมต้อง iPhone เท่านั้น
ใช่
Android
ได้ไหมอย่างเงี้ย
อื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วในช่วงนี้ผมกับพี่นิวค่อนข้างที่จะพูดกันบ่อยในเรื่องของการเปลี่ยนเครื่อง
Game mode ครับ ตัวนี้จะให้ game mode มาเนี่ย ค่า response time จะอยู่ที่ 88 millisec เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบของเขากันว่าเขาจะมีค่า delay หรือว่าค่า response time เยอะแค่ไหนครับ ไปดู
Next whistle in 10 seconds.
Enemy in sight.
We've taken the lead.
Enemy contact. Enemy down. Targets in sight. Sniper. Contact with enemy. Enemy contact. Target down. Enemy contact. Target down. Contact with enemy. Reloading. Cover me. I'm hurt. Enemy in sight. Enemy hit. Enemy down. Reloading. Contact with enemy. Move. Headshot. Targets in sight. Reloading. Cover me. Contact with enemy.
Targets in sight. Enemy in sight. Target down. Contact with enemy. Changing mag.
ไมค์ครับ ตัวนี้จะให้มาข้างละ 3 ตัว และก็ยังมีเทคโนโลยีที่เป็น ENC มาให้เพื่อเป็นการตัดเสียงรบกวนภายนอกไม่ให้เข้ามาในระหว่างการสนทนา เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบกันครับ ไป
โอเค นี่คือเสียงธรรมชาติครับ เสียงจริงตัวจริงครับ สภาพแวดล้อมจริง เราลองเปลี่ยนมูดมาถ่ายตอนกลางคืนดูบ้าง เผื่อเวลาเราเดินกลางค่ำกลางคืนอยู่ริมถนนกำลังกลับบ้าน เสียงวู้วู้วู้เสียงหวอ นั่นแหละ ลองฟังดู อันนี้คือเสียงบรรยากาศจริงครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไป test ไมค์ของตัว SoundPEATS Air 4 Pro กันครับ ไป โอเค และนี่คือเสียงจาก SoundPEATS Air 4 Pro ครับ นี่ SoundPEATS Air 4 Pro ครับผม เป็นยังไง ของเขาแรงจริงๆ แล้วก็ ผมว่าเสียงมันแบบ มันจัดการเสียงภายนอกได้แบบ เงียบไปเลยอะนะ แล้วเสียงพูดอะ ชัดด้วย ลองฟังดูครับ เดี๋ยวผมจะเงียบ เงียบนะ แล้วเสียงพูดก็ค่อนข้างชัดใช้ได้เลยครับ
เสียงทำได้ดีตัดเสียงรอบข้างได้ดีด้วยนะครับผมทีนี้เรื่องของแนวเสียงครับนี่แนวเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างประทับใจจากที่ฟังเบสอะไรทุกอย่างก็มาเต็มเสียงแหลมเสียงกลางรายละเอียดชัดหมดมันเป็น driver ระดับราคาที่คุณภาพตามราคาจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงดูทั้งการฟังเพลงและการดูหนังครับ ไป
Just hold me, 'cause I don't wanna run from Your heartbeat, your heartbeat, no, 'cause I'm lost in your love. I can't break the fall, you're taking it all. I'm lost in your love. I'm lost in your love. I'm lost in your love.
For most of human civilization, we believed that life could only exist on the surface of our planet. What else were we wrong about?
Welcome to my world. Won't you come on in?
This world has more secrets than we could possibly imagine.
Miracles, I guess, still happen now and then.
What is that?
That's not Kong.
What could have done this?
Kong can't stop this on his own.
He won't be alone.
Welcome to my world.
Is that a mini Kong?
เป็นยังไง ชัดเจน เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละย่านเสียง ในส่วนของย่านเบสต้องบอกแบบนี้ครับ เบสเนี่ยค่อนข้างหนักแล้วก็หนาชัดเจนเลย คือเรียกว่ากระแทกแบบแน่นๆเลย ลงได้ลึกนุ่มด้วยนะครับ ฟังแล้วแบบอิ่มอ่ะ รู้เลยว่าอิ่มแน่ๆ Impact ค่อนข้างชัดเจนครับ ฟังเพลงพวกรายละเอียดเสียงย่านต่ำเบส EDM หรือว่าเบสที่มันกระหึ่มอ่ะ โอ้โห อันนี้คือผมว่าโอเคเลย แต่ว่าเบสเขาก็จะเก็บตัวได้ปานกลาง ไม่ได้เก็บตัวได้เร็วอะไรมากนะครับ ย่านเสียงกลางเนี่ยโทนเสียงค่อนข้างอุ่น แล้วก็เนื้อเสียงเนี่ยดูหวานใสเลยนะครับแยกรายละเอียดดนตรีเนี่ยได้ดีไม่ซับซ้อนกันด้วย เสียงร้องเนี่ยย่านกลางเนี่ยแหลมแล้วก็ค่อนข้างพุ่งขึ้นมาเนี่ยชัดเจนดีเสียงแหลมเนี่ยไม่กุดเท่าไหร่นะ แต่ว่าดู dark เล็กน้อยครับ ได้ยินเสียงร้องเนี่ยแหลมน้อยนะ ไม่ใสมากเหมือนถูกกดอะแต่ว่าเครื่องดนตรีเนี่ยยังสัมผัสแล้วก็ยังได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจน เวทีเสียงอยู่ในระดับที่เรียกว่าปานกลางวางตำแหน่งของเสียงร้องตรงกลางทอดยาวไปด้านหน้าได้ดี ให้มิติแนวลึกแล้วก็ดูโอบล้อมรอบด้านเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ มีความกังวานเล็กน้อยครับ วางตำแหน่งระยะเหมาะกับเสียงร้องทำให้ฟังแล้วมันมีความสนุก แน่นอนโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวหูฟัง SoundPEATS Air 4 Pro ตัวนี้ครับ ค่อนข้างที่จะประทับใจกับตัวน้องเขามากในเรทราคา 2,690 บาทสำหรับผมนะ ได้คุณภาพขนาดนี้ได้ฟังก์ชันที่ครบครันขนาดนี้ไม่แพงเลยไปตบตัวแพงๆหลัก 3-4 พันได้สบายๆ ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าใครมีความสนใจ ใครมีข้อสงสัยติเตียนกันไว้ได้ใต้คลิปเลย หรืออยากจะสอบถามอะไรก็ถามกันไว้ที่ใต้คลิปได้นะสำหรับวันนี้ผมและตัว SoundPEATS Air 4 Pro ตัวนี้ต้องขอกราบลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ